โอ้โห เกิดอะไรขึ้นที่ VTV Cup คะเนี่ย เห็นผลงานทีม U21 เวียดนามเจ้าภาพแล้วแบบอดสงสัยไม่ได้เลยจริง ๆ นะคะ มันดูสวนทางกับทีมชุดใหญ่พอสมควรเลย วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ มาดูกันว่าผลงานในสนามเป็นไง แล้วเสียงจากแฟนๆ ว่าไงบ้าง แล้วมันมีอะไรที่ลึกกว่าแค่ผลแพ้ชนะในสนามหรือเปล่า
ครับ เราจะอิงจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งผลแข่ง ข่าว บทวิเคราะห์ แล้วก็ที่สำคัญคือคอมเมนต์จากโซเชียลมีเดียด้วย เป้าหมายก็คือ อยากจะกลั่นเอาประเด็นสำคัญออกมาให้ชัดที่สุดครับ ว่าในสนามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปัจจัยมันคืออะไร แล้วแฟน ๆ เขามองเรื่องนี้ยังไงกัน
ค่ะ งั้นเริ่มที่ภาพรวมผลงานก่อนเลยนะคะ สรุปง่ายๆก็คือทีม U21 เวียดนามเนี่ยแพ้ 3 นัดรวดเลยในรอบแบ่งกลุ่ม B
ใช่ครับ แพ้ไต้หวัน 0-3 แพ้ทีมไทยชุดผสม 1-3 แล้วก็แพ้โคราเบลกาจากรัสเซีย 0-3
ก็คือจบอันดับสุดท้ายของกลุ่มไปเลย ซึ่งถือว่าน่าผิดหวังนะคะสำหรับเจ้าภาพ
และที่น่าสนใจคือมันตรงข้ามกับทีมชุดใหญ่เวียดนามเลยนะ ในรายการเดียวกันเนี่ย ทีมใหญ่เขาเป็นจ่าฝูงกลุ่ม A ผลงานดีมาก
นั่นสิคะ มันเลยยิ่งทำให้คนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมผลงานสองชุดนี้มันถึงต่างกันขนาดนี้ในบ้านตัวเองแท้ๆ ลองดูเกมที่แพ้โคราเบลกาแชมป์เก่าจากรัสเซียนะคะ สกอร์ก็0-3 เซตนะคะ 19-25 19-25 แล้วก็ 14-25
ครับ ถึงแม้บางช่วงเวียดนาม U21 จะเล่นได้ดีนะ สู้ได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายก็ต้านความแกร่งประสบการณ์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเกมบล็อกของรัสเซียไม่ไหวจริง ๆ ตัวใหญ่มาก
ผู้เล่นอย่างเนสโตโรวาเขาก็เด่นจริง ๆ โห แล้วเซตสุดท้ายนี่สกอร์ขาดเลยนะครับ 14-25
ค่ะ แฟนๆ ก็คอมเมนต์กันเยอะเลยหลังเกมนี้ ส่วนใหญ่ก็ยอมรับนะคะว่ารัสเซียเขาแกร่งจริง โดยเฉพาะเรื่องบล็อกนี่แบบมีคนบอกว่า แข็งแกร่งเหลือเกิน บางคนแซวว่าสูงเท่าหลังคาอะไรแบบนั้นเลย
แต่ที่น่าสนใจคือคอมเมนต์ที่สะท้อนปัญหาในสนามเหมือนกันนะ คือแฟนๆ หลายคนก็บ่นเรื่องการแก้เกมของโค้ช แล้วก็ประเด็นที่ตัวหลักอย่างดังถีคำทำแต้มไม่ค่อยได้ เพราะเจอแต่บล็อกสูงๆตลอด
อ๋อ ค่ะ แล้วก็เรื่องการเล่นบอลเร็ว บอลสูงต่างๆ ที่ดูเหมือนจะใช้ไม่ค่อยได้ผลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งที่จริง ๆ บอลพวกนี้ควรจะเป็นอาวุธสำคัญนะ เวลาเจอทีมบล็อกสูงๆ แต่กลับทำได้ไม่ต่อเนื่อง พอมันติดขัดเกมรุกก็ยิ่งไปไม่ได้ใหญ่เลย เวลาเจอทีมรับดีๆ แบบนี้
ส่วนเกมที่แพ้ทีมไทย U21 ชุดผสม 1-3 เซต 31-33 25-20 20 20 ต่อ 25 18 ต่อ 25 อันนี้น่าสนใจตรงคำว่าชุดผสม
ครับ คือมี U21 เป็นหลัก แต่ก็เสริมด้วยผู้เล่นสำรองชุดใหญ่บางคน อย่างกติกาแก้วพิน หรือใบเตยณัฐิมากุบแก้ว หยกณัฐนิชาใจแสน พวกนี้ก็เป็นตัวทำตั้งหลักๆ เลย
รูปเกมจริง ๆ สูสีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเซตแรกนี่โหดดิวส์กันไปถึง 33 แต้ม
ใช่ครับ สู้กันมันเลย แต่สุดท้ายก็เป็นไทยที่ดูนิ่งกว่าในจังหวะสำคัญสำคัญ
แล้วความเห็นแฟนๆ หลังเกมแพ้ไทยล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้น่าสนใจครับ ส่วนใหญ่ยอมรับความพ่ายแพ้ แล้วก็ชมว่าไทยเล่นดีนะ โดยเฉพาะที่ไทยไปสู้กับโคลาเบกาได้ถึง 5 เซตก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม
หลายคนก็มองว่าที่แพ้ส่วนหนึ่งก็เพราะไทยมีผู้เล่นชุดใหญ่มาช่วยนี่แหละ ถ้าเป็น U21 เหมือนกัน ผลอาจจะออกมาอีกแบบ
มีชมใครเป็นพิเศษไหมคะผู้เล่นไทย
มีครับ มีชมกติกาเบอร์ 6 กันเยอะ ว่าเด่นมาก อ่านเกมดีอะไรแบบเนี้ย แต่ที่สังเกตคือไม่ค่อยมีคอมเมนต์แง่ลบหรือแบบตำหนิทีมไทยแรงๆเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ออกแนวชื่นชมยอมรับมากกว่า
การแพ้ในบ้านติดๆกันแบบนี้ มันคงกดดันน่าดูนะคะ แต่ผลงานในสนามแบบนี้มันอาจจะสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ สื่อเวียดนามเองก็วิเคราะห์ไปทางนั้นเหมือนกัน ชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างของวงการวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเลย อย่างแรกคือเรื่องการขาดแผนพัฒนาระยะยาวที่มันชัดเจน ต่อเนื่อง ไม่ค่อยมีทีมเยาวชนระดับ U19 หรือ U23 ที่แข็งแกร่ง มีระบบฝึกซ้อมต่อเนื่องจริง ๆ แบบอย่างของไทย
เรื่องโค้ชก็ดูจะเป็นอีกประเด็นเหมือนกันนะคะ เห็นว่า 22 ปีที่ผ่านมานี้เปลี่ยนโค้ชทีมชาติหญิงไปตั้ง 9 คน
ใช่ครับ แล้วส่วนใหญ่มักจะเป็นโค้ชจากสโมสรที่แบบถูกดึงมาคุมเฉพาะกิจ ไม่ใช่โค้ชเต็มเวลาที่จะมาวางแผนสร้างทีมกันยาวๆ จริง
อ๋อ ค่ะ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความต่อเนื่องนะคะ ทั้งการพัฒนาทีม การวางระบบ
ๆ ถูกต้องครับ รวมถึงการจัดการผู้เล่นด้วย อย่างเคสของทันทิทันทุย หรือโฟทีที่เคยเจ็บเพราะแข่งถี่เกินไป ก็สะท้อนปัญหาการดูแลนักกีฬา หรือเรื่องงบประมาณในอดีตตอนปี 2023 ที่เกือบไม่ได้ไปแข่ง FIVB Challenger Cup เพราะปัญหาเรื่องเงิน
อืม พอฟังแบบนี้ก็พอจะเห็นภาพนะคะว่าทำไมการแก้เกมหรือการพัฒนารูปแบบการเล่นที่หลากหลาย มันถึงอาจจะยังไม่ต่อเนื่องพอ โดยเฉพาะเวลาเจอทีมที่ระบบดีๆ หรือมีประสบการณ์สูงแบบนี้
ดังนั้นเนี่ยการที่ทีม U21 ผลงานยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ ในขณะที่ทีมชุดใหญ่กำลังทำได้ดีในรายการเดียวกัน มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ช่องว่างระหว่างผู้เล่นชุดหลักกับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันกว้างแค่ไหน และปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องการขาดระบบพัฒนาเยาวชนที่ต่อเนื่อง ที่สื่อเขาวิเคราะห์กันเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อความสำเร็จในระยะยาวของวงการวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามในอนาคตยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดมากครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามเจาะลึกจากข้อมูลต่างๆ ที่มีนะคะ ทั้งผลในสนาม เสียงจากแฟนๆ แล้วก็มุมมองเชิงวิเคราะห์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับการเจาะลึกครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันค่ะ